มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีแน่นเนียดเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
เดี๋ยวก่อนมีโชว์มาฝาก
อ้าว
ดูโชว์กันนะแล้วเตรียมตัวแนะนำของนะลูกนะ
เอาโชว์เลิศๆนะแม่เลิศๆเลยนะ
ไปพบกันเลยกับจุ๊บจิ๊บจากกัวคิงและก็ซาตี้
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม อยู่กับผมจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มและจากัวดับเบิลเจการา
เก่งเลย
ตอนนี้เด็กคนร้อนแล้วก็เลิกกันตอนที่คิดถึง
คุณจะไม่ทัน
วันและเวลาที่ได้ใกล้กัน คิดถึงมากตอนที่เดินจับมือเธอเดินกลับบ้านคิดถึงเสมอตอนที่ไว้
จะฉัน
ไม่เคยเข้าใจว่าอะไรทำพลาดปล่อยให้เธอหลุดไปจากที่เจอแล้วก็พลาดกันแยกแบ่งคนละทางเดินคนละเส้น
บนถนนคนละทาง
ผ่านไปกี่ปีไม่เคยลืมความทรงจำที่เคยทำมากับเธอคงจะเป็นเรื่องของวันและเวลา
อยากย้อนกลับไปก็จะบอกเธอ
ไม่ได้มีอะไรมาก
ก็อยากจะกอดเธอ
ก็เป็นครั้งสุดท้ายแค่ได้กอดเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เราต้องจากกันตลอดกาล
มีทางแม้ชีนจะย้อนเวลากลับไปเมื่อตอนที่ฉันได้พบเธอจะกอดเธอให้นานจับมือเอาไว้ไม่ปล่อย แต่คนเราย้อนเวลา กลับไปไม่ได้หรอกคนเราย้อนเวลา กลับไปไม่ได้หรอกเป็นคนธรรมดา แก้ไขไม่ได้หรอกตอนที่มีเวลา ก็ยังไม่ได้กอดเธอ ก็ยังไม่ได้กอดเธอ
โอ้โห สุดยอดเลยเฮ้ย
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อายุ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 เท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุเท่าไหร่ฮะ
อายุสิบขวบครับ
อ่า
ไม่เราอายุเท่าไหร่ครับ
โอ้โห
ไม่ได้ถามลูกอะถามพ่อเหรอฮะ
ถามทั้งพ่อทั้งลูกเลย
ผมตอนนี้ก็สามสิบเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ดลูกเท่าไหร่นะ
ลูกเท่าไหร่ฮะ
สิบครับ
สิบขวบ
สิบขวบเก่งมากอ่ะ
นี่กับกับกับเมียคนไหนครับเนี่ย
ไว้ กับเมียคนที่สามอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยว
เป็นวัยรุ่นยุคใหม่เจนใหม่ของก่อนบ่ายคลายเครียด
สุดยอดมากเมื่อกี้ร้องเพลงเป็นแรปก็ได้
เออ
นี่ทางแรปเนี่ยเขาได้หมดเลย
เต้นได้ป่ะ เต้นได้ป่ะ
เต้นเหรอ
เออ
สบงเลยสบาย
สบู่
สบาย
อะไรนะทำไมครับกันบ้าง โชว์สเต็ปการเต้นนะ
สบาย
เต้นเต้น
โชว์การเต้นดนตรีมาฮะ
โอ้โห เฮ้ยโอ้โหมีตีลังกาด้วย
เฮ้ย
One two three เอ้ยเด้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 
เฮ้ยอะไรอ่ะ
รองทงรองเท้าบูบูกระเด็นหมดแล้ว
เต้นเต้นซัดรองเท้าบูบูกระเด็นเลย
เออใส่รองเท้าก่อนใส่รองเท้าก่อน
เอ้ยเด้เด้อ่า
อ๋อเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนกันเฮ้ยเต้นก็ได้อุ้ย
อ่ะ
โอ้ยแม่
อุ้ยโทษ
คือเมื่อกี้ท่าเมื่อกี้เนี่ยมันยากนะเป็นการจับขาแล้วก็เอาขาข้างหนึ่งกระโดดสอดออกมา
เออ
อ๋อ
ดูตัวอย่างฮะ
ช้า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 
ช้าๆครับนับหนึ่งสองและสามฮึบ
ท่านี้ถือว่ายากเหรอ
ยาก
ไม่ยากมา ได้ สบายกระโดดข้ามขา นี่ตาแดงนี่เราทำงานเหนื่อยหรือเราแฮง
ไม่ได้นอน
สอนพี่เขาทำ
อะไรฮะดูฮะดูฮะ
ขาไว้งี้
หันหน้าไปนู้นหันอ่าจับไว้จับข้างหนึ่งนะนับหนึ่งสองและสาม
หันหน้าเออ จับไว้ กระโดดข้ามอ้าว
จับไว้ข้างหนึ่งจับ
กระโดดข้ามขา
ใช่
ฮะอ่าอ่าแล้วก็โดดข้างนู้นสอดออกมานับหนึ่ง
ยกข้างนู้นอ่า
ใจใจใจได้เพื่อนอ่ะ นับหนึ่งสองและสามโดดไป ไม่ได้อีกทีดูตัวอย่างอีกที
อีกทีอีกทีตัวอย่างอีกที
เอาทีทีตัวอย่างฮะดูฮะดูฮะจับไว้นะครับนับหนึ่งสองและสามโดดไปเออ
เฮ้ย
อ่ะอีกที
อ่ะ จะขอนทำไมฮะ เออจับข้างไหนอ่าข้างนี้ ขึ้นมาเนี่ยขาขึ้นมาเยอะเด็กอ่ะ
เอ้ยเขามีมีอยู่แค่นั้น
นี่ แขกรับเชิญเขาไม่ใช่ลูกแกนะ ไอ้ที่สอนเป็นลูกเลย
สอดนะหนึ่งสองอ่ะจังเนี้ยเดี๋ยวหนึ่ง หนึ่ง สองสามเอาเดินเดิน
เฮ้ยอีกนิดเดียว
หืออะไรเอามือออกทำไมอ่ะ นี่ความสามารถของจากัว
อ่ามีอีกไหม
สเต็ปแบบตีลังกาได้
ได้เอาสิ
ตีลังกาไหมโอเค จับตาดูให้ดีครับจับตีลังกา
ตีลังกาจริงๆนะ
ตีลังกา
ไม่ใช่
เฮ้ยทีมงาน
หัน
เอาเอา
ได้ด้วย
มาไปนี่ไปนี่อ่านับหนึ่ง
ยางมา
ถอดแว่นตาไหมถอดแว่นตาเออ
อ่าแว่นอ่านับหนึ่งสองและสามไปปึ๊บอ่า
เออ
นี่
มีไหมมีใครได้ไหม
ตีลังกาได้ไหม เอวไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เร็วเร็วลองลองลอง แหมขยันช็อตหน้าจังวะ นะฮะ
ดังแน่เทปนี้ออกไปดังแน่
อะไรนะ
ตัวอย่าง
เสียงเริ่มสั่นแล้วจับตาดูนี่ครับตีลังกาจากัวนับหนึ่งสองและสามไปครับ มา
จากัวลืมตานิดนึงลูก
แต่ลืมแล้วตาตี
ลืมตานิด
เชิญฮะ เอาดีๆนะจากัว
ไม่ใช่
ใช่
ตัวเท่ากัน
ยักษ์ยักษ์
ยักษ์ยักษ์
ตีลังกา
ตีลังกา พร้อมครับ
กลับหลังเหรอ
กลับหลังเลยนับหนึ่ง สอง และสามไปไปไปเลย
ไม่ไหวอะ
ทำไมอะ
แก่แล้ว
หัวหลังแล้ว หัวหลัง อีกทีนึงนับหนึ่ง
เขาใส่เขาใส่ม้วนได้เหรอ
หนึ่ง
มันจะชนะ
อะไรอะไร
โอ้ย เอ๊ะ เอาแบบไหนเอาแบบไหนสั่งสั่ง
หุ่นเหมือนนักมวยเหมือนกันนะ
มวยอะไร
มาขามข้อเดียวอะ นับหนึ่ง สองและสามไปปึ๊บ
พอแล้ว
เฮ้ย
พอพอพอ
อุ้ยกะเอาเกิดเลยเทปนี้เอาเกิดเลย
นี่ถามถาม
เออไม่ต้องขอน
ถามจริงๆเลยเดี๋ยวคราวหน้าเขามีอัดเกี่ยวกับร้านอาหารอีกมาไหม
ไม่มาแล้ว
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวไปไหนพี่เดี๋ยวรอแป๊บนึง
มีโชว์อะไรอีก
ไม่ได้มีโชว์แค่นี้
อ่ะมีอะไรอีกครับ
มีคุณคิงอีกฮะ
อ้าว
ลูกคุณคิงเขาก็มาด้วย
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วพบกับ คุณคิงก่อนบ่ายและลูกชายครับ
สวัสดีครับ เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด เครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย หัวเทียนห่างยางแฟบแถบหาย ไฟไม่จ่ายไดไม่ชาร์จสตาร์ทพัง
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ที่ดูคงแค่วปาดเปรียวและไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่งมันมีรถเครื่องที่คอยวิ่งแซง ทุกคัน
ไป ไอ้เขียวใช่ไอ้ไอ้ไอ้หนู
ไปไหนลูก
พ่อบอกให้ไปอ่ะ
นี่ไม่ใช่มีความสามารถแค่ร้องเพลง
เขาทำอะไรได้ฮะ
เดี๋ยวจะเล่นกลแต่ว่านี่เมื่อกี้ลูกจุ๊บจิ๊บนี่
นี่
บูบู
ห้อยบูบู
ห้อยบูบูเราห้อยอะไรลูก
บุรพา
ห้อยบุรพา
อะไรคือบุรพาครับ
ลิงภาคตะวันออก
เล่นมุกเหมือนพ่อมาเลย เล่นไม่มีผิด มีอะไรอีกมีอะไรอีก
บวชมาแล้วเหรอครับบวชมาแล้วเหรอครับ
ไปบวชมาครับแต่ว่าบวชได้สามวันต้องสึก
ทำไมต้องสึกฮะ
ทหารเดินผ่าน
อ่าดีแล้วเล่นเล่นไมโครได้ด้วย ดีก็ชอบทหารเดินผ่าน
ทหารผ่านศึกไม่มีเลย
ไม่มีไม่มี
ครับผม
ชอบทหารเดินผ่าน
นี่ยังไม่จบเท่านี้
ยังไงฮะ
ยังมีความสามารถ
จริงปะเนี่ย
ดูลูกชายผมร้องและเต้นด้วย
จริงปะเนี่ย
ร้องด้วยเต้นด้วยครับผม
เชิญเลยครับ
โชว์เลยลูก
วอนถึงวันยังไม่มีใจเลยมาชูคือแต่ดีหมดใจเลยที่ฟ้าให้พอรักจึงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้ขอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมหรืออยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ
ยินดีด้วยครับคุณได้ลูกสาว
เฮ้ย
เป็นเป็นปะเนี่ย
ไม่ได้เป็นชาตี้ยืนยันกับพี่จุ๊บจิ๊บไปเลยว่าเราเป็นผู้ชาย
หนูเป็นผู้ชายจริงๆนะคะ
อะไรอะไรไม่เป็นไรนี่นอกจากคุณคิงและลูกชายยังมีโชว์อีกนะ
ยังมีอีกเรามีศิลปินรับเชิญ
พี่ตูนบอดี้สแลมรออยู่
พี่ตูนก็มาถ้าพร้อมแล้วพบกับพี่ตูนค่ะ
โอ้โหมารยาทดีมาก
สวัสดีคนไทย ไม่มีทุกคนไม่มีบอดี้สแลมครับผม ผมอยากเห็นคนไทยบินได้ครับผม ไม่มีทุกคนไม่มีบอดี้สแลมครับผม จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บสีบอกมีบอกเก็บหัวใจจะให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้แต่แม่งก็มา
ทำพี่ตูนทำไม
อะไรเนี่ย
ทำพี่ตูนทำไม
โอ้โหตูนเตือนว่าอะไร
พี่ตูนชอบฟังดิดคิตตี้ครับผม
พี่ตูนชอบดิดคิตตี้
ครับผม
ใส่กางเกงในดูดิโอ้โห
ยี่ห้ออะไร
คาวินคาย
คู่แข่งคาวินคาย
นี่คือ
เข้าวินครับ
นะ น้ำมันก็สวยเต็มที่แล้วล่ะ
เอออ้าวเอาอย่างนี้เราเหลือร้านเด็ดอีกสองร้านด้วยเดี๋ยวให้ศิลปินทุกคนอยู่เป็นเพื่อนกัน
อ๋อได้ครับ
เพราะว่าร้านนี้ต้องบอกว่าเป็นร้านที่อยากแนะนำมากๆเลยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหนลองเรียกลูกค้าสิลูก
กุยช่ายไหมครับแวะทานกุยช่ายก่อนได้นะครับไส้แน่นแป้งบางเลยครับลูกค้าแป้งน้อยเลยครับกินแล้วอิ่มครับกินให้ไส้จุกๆไปเลย
มีไส้อะไรบ้างทำไมเราไม่เห็นแป้งในกุ้ยช่ายคุณเลยอ่ะ
ก็จะมีเป็นไส้กุยช่ายครับเผือกแล้วก็หน่อไม้ครับ
สาม
ใช่ครับ
สามไส้
ใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้คือเจ้าเก่าตลาดภู
ใช่ครับเป็นสูตรของตลาดภูเลยครับ
อ่ะแล้วเมื่อสมัยก่อนตอนที่เราขายรุ่นแรกๆมีแป้งไหมลูก
มีครับมีครับก่อนหน้านี้ครับก็คือกุยช่ายมันจะต้องห่อด้วยแป้งนะครับที่ที่คนเห็นกันเนาะแต่พอดีว่าสมัยใหม่แล้วก็อยากลอง
ใช่ครับ
adapt ให้มันดูมีความแตกต่างแล้วก็อยากให้คนนะครับมันจะมีพวกคนที่เขาชอบรักสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทานแป้ง
ไม่ทานแป้งครับก็เลยลดแป้งมาแล้วก็เพิ่มปริมาณกุยช่ายเพิ่มปริมาณแล้วก็ adapt มาเป็นเผือกแล้วก็หน่อไม้ให้แบบว่าไส้จุกๆไปเลย
และอีกทีนี้ตอนตอนที่ร้านตอนนี้ก็ไม่มีแบบแป้งห่อเลยเป็นแบบนี้หมดแล้ว
ใช่ครับเป็นแป้งเป็นสูตรแป้งน้อยหมดเลยครับแล้วก็มีเป็นตัวทอดครับ
อ๋อมีตัวทอดด้วยอ๋อขายมานานหรือยังคะ
นานแล้วครับนาน
ที่ร้านหลายปี
หลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้วแล้วก็เป็นรุ่นลูก
ใช่ครับ
อ่าชิมได้ไหมคะ
ได้ครับได้ลองลองทานแบบกุยช่ายก่อนแล้วเดี๋ยวกลับน้ำชิมนะครับ
ได้ครับ
หนึ่งสองสามอ่าไม่ใช่
อ่ะฮะอ่าสดๆน้ำจิ้มตามไปนะฮะ
อันนี้อันนี้คือตัวกุยช่ายอย่างเดียวครับ
จะบอกแค่กุ้ยช่ายอย่างเดียวยังไม่จิ้มจิ้มอ่ะยังอร่อยเลยยังอร่อยเลยอ่ะแล้วปกติถ้าไม่ได้ไปออกร้านกับเรามีหน้าร้านให้ไปซื้อได้ที่ไหนครับ
ปกติครับจะออกตามงานอีเวนต์ครับใช่ไม่มีหน้าร้านแต่ว่าก็คือออกตามงานอีเวนต์ทั่วไปเลยสามารถติดต่อได้นะครับมีมีเพจกุยช่ายด้วยดูได้เลยว่าเรามี plan ออกที่ไหนบ้างงานอีเวนต์ที่ไหนเราก็จะลงตารางงานไว้เลยว่าเราไปอาจจะเป็นเซ็นทรัลอันเนี้ยที่เราจะไปล่าสุดเนาะเซ็นทรัลเชียงใหม่
เนี่ยวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ดนะเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต
ราคาราคา
หนึ่งกล่องหกสิบบาทครับหนึ่งกล่องได้ห้าลูกจุกๆไปเลย
โอ้โหจุกๆเลย
อันแนะนำอีกทีฝากร้านนะคะมีไส้อะไรบ้างแล้วก็หน้าร้านจะมีแบบไหนบ้างคะ
ได้ครับก็ของเราจะมีเป็นไส้กุยช่ายครับเผือกแล้วก็หน่อไม้ครับลูกค้าที่มาซื้อหน้าร้านนะครับสามารถคะไส้เลือกไส้ได้นะครับหนึ่งกล่องได้ห้าลูกครับหกสิบบาทครับ
รสน้ำจิ้มรสชาติละมุนละม่อมมากไม่ไม่เนื้อแบบไม่จัดเกินไป
ครับนอกจากนี้ยังมีตัวทอดด้วยนะครับตัวทอดของเราก็กรอบนอกนุ่มในแล้วก็สะบัดน้ำมันให้ด้วยครับ
มีเพจไหมมีเพจไหม
มีครับมีครับเข้าไปที่ Facebook ครับพิมพ์ไปเลยครับว่ากุยช่ายมหานครครับกอไก่ไม่มีไม่ไม่มีไม้โทไม่เอกนะครับกอไก่สระอุยอยักษ์ครับแล้วก็ช่ายมหานครเลย
เบอร์โทรมีไหมเบอร์โทร
เบอร์โทรร้านใช่ไหม
เบอร์โทรใช่เบอร์โทรร้าน
อ๋อโอเคครับศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งห้าสี่เก้าสองหกหนึ่งห้าครับ
ไลน์ไหมมีไลน์ไหม
มีครับเอา
เอ๊ะไม่ลายร้านลายร้าน
ไม่ใช่ลายสี่ข้างหรอกนี่
สแกน คิว อาร์ code ได้เลยนะครับตัวนี้เก็บได้สามวันในตู้เย็นครับ
อืม
เวลาจะเอามาทานนะครับไม่ต้องขึ้นช่องฟรีนะครับเวลาแช่ก็ออกมาทานแล้วก็เวฟหรือว่านึ่งได้เลยครับ
อ๋อ
ไม่ต้องแช่ใส่ช่องฟรีซ
ใช่ครับแต่แนะนำถ้าซื้อไปแล้วก็ทานได้เลยเพราะว่าลูกค้ากลับมาอีกวันหนึ่งลูกค้าไปซื้อไปสี่กล่องกลับมาก็มาซื้อเพิ่มอีกสี่กล่องอีกวันหนึ่งเลย
เพราะอร่อยมาก
เปล่าครับลดลมแล้วก็ เย้
น่ารักทุกอีบท
ฝึกไว้ฝึกไว้กำลังหาตลกหน้าใหม่เผื่อบางตัวเอาเก่าๆออกไปบ้าง
กุยช่าย
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อร่อยมากครับ
ร้านสุดท้ายเด็กๆชอบแน่นอน
ครับ
เป็นขนมหน้าหมาเอาจริงๆมาดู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 ขนมชื่อว่าอินุยากิ
ใช่ค่ะ
เป็นชื่อมาจากญี่ปุ่นเหรอคะ
ใช่ค่ะอินุในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าสุนัขยากิยากิก็คือประมาณว่าปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่ชื่อนี้เราคิดเองเหรอคะ
ไม่ค่ะก็มันเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่แล้ว
อ๋อ
เอาชื่อภาษาญี่ปุ่นมา
เอามาเอามารวมกันเป็นแบบชื่อร้านเราเอง
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าอินุอินุก็คือสุนัข
สุนัข
ใช่ก็คือ
ทาโกยากิ
ใช่ค่ะใช่ค่ะทาโกะก็คือแปลว่าปลาหมึกยากิก็คือปิ้งหรือย่าง
มีไส้อะไรบ้างคะปกติ
จริงๆก่อนหน้านี้จะมีเป็นไส้ส่วนใหญ่จะเป็นไส้หวานค่ะเช่นแบบคัสตาร์ดช็อกโกแลตนูเทลล่าถั่วแดงมันม่วงอะไรเงี้ยใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้กำลังจะทำไส้ไส้ขาวก็คือจะเป็นพวกเนี่ยค่ะแฮมชีส
อ่านี่มาแล้ว
ใช่เป็นเป็นแฮมชีส
ให้ดูสดๆเลยครับนี่ครับ
ยืดๆนะครับเป็นแบบกินร้อนๆจะยืดๆเลย
ชีสแน่นๆ
ตามด้วยตามด้วยชีส
ใช่ค่ะ
ตัวเองให้ชีสเยอะขนาดนี้จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ว้าว
แล้วก็อันนี้ชีสชีสล้วนค่ะ
เครื่อง
ให้ชีสเยอะมันจะอ่านไม่หมดนะครับ
จะจะไม่ไหวใช่ไหมคะ
เฮ้ยชัตตี้ดีๆชัตตี้
ไม่ใช่แผ่นชีส
อันนี้จะเป็นไส้ถั่วแดง
ถั่วแดง
แต่ว่า
แน่นๆเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะที่ที่ร้านจะจะเน้นไส้ไส้แน่นๆไส้ทะลักค่ะ
แสดงว่าเวลาเราไปซื้อที่หน้าร้านคุณก็ใส่ไส้อย่างนี้ไม่ใช่มาออกทีวีแล้วมาใส่ให้เยอะไม่ใช่นะ
ไม่ค่ะ
ชิ้นหูใส่ขนาดนี้ชิ้น
อันนี้ถั่วแดง
ราคาเท่าไหร่ครับ
สี่สิบเก้าค่ะ
โอ้โห
ใช่
คุ้มเลยเนี่ย
เพราะว่าอันนี้ถั่วแดงกับมันม่วงทางร้านนี่คือจะเป็นธัญพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไม่มีผสมแป้งเลยนะคะใช่เพราะว่าเราก็คือแบบก็
เราจะไม่ผสมแป้ง
ขายให้สมราคาค่ะ
คือต้องบอกต้องบอกว่าร้านเขาเนี่ยดูแบบสะอาดมากๆเลยนอกจากแบบเครื่องที่การแบบใส่แป้งลงไป
ช็อกโกแลตเหรอ
อันนี้นูเทลล่า
นูเทลล่า
วัตถุดิบต่างๆเนี่ยเขาแบบพิถีพิถันมากๆ
ใช่แล้วก็เป็นคือเราเราใช้ของแบบว่าเกรดเกรดดีแบบว่าใช้ของดีเลยอะค่ะ
นี่ไงต้องชิมต้องชิม
นี่หูนูเทลล่า
แต่ว่า
นูเทลล่าก็สี่เก้าเหรอฮะ
อยากให้เท่ากันค่ะใช่ค่ะ
เด็กๆชอบเลยอย่างนี้
ใช่
บาทหมดเลย
นี่นี่นี่คุณผู้ชมคุณผู้ชมจะบีให้ดูเวลาเขาทำเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแต่เวลาข้างในที่ไส้มันออกมาอันนี้นี่ดูดิ
แต่ว่า
หนาแน่น
โอ้โห
อ๋อเลยเดี๋ยวเขาต้องมาประกบกันนี่ใช่ไหม
อันนั้นอันนั้นชีสอะคือทำไว้
เขาจะพับ
พับพับมาพับเข้ามา
นี่ไม่ได้ทำง่ายๆนะเนี่ยครับสองฝั่งนะครับมาประกบกันแล้วมีไส้ตรงกลางเป็นไงพี่ผู้
โคตรอร่อยเลย
เป็นไง
อร่อยมาก
ถ้าทานร้อนๆจะอร่อยกว่านี้
อันนี้อันนี้ยังร้อนอยู่
อันนี้เอาเหรอคะ
ถ้าร้อนต้องปิดแอร์ดีครับถ้าทานร้อนๆ
ใช่ค่ะ
ประกบเข้าไปแล้วนี่ประกบเข้าไป
แล้วก็รออบประมาณสี่นาที
สี่นาที
สี่นาที
ขนมขนมแบบนี้คือถ้าทานแบบออกจากเตาแล้วก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยคือรสสัมผัสเขาจะเขาจะอร่อยกว่าอร่อยกับแบบปล่อยไว้อย่างนี้สักพักหนึ่งเลยค่ะ
แต่นี่นี่ขนาดปล่อยไว้สักพักหนึ่งอร่อยเลยอะ
ระหว่างที่รอ ให้เด็กๆช่วยขายอ่า
เวลาเรียกต้องเรียกงี้นะคะ
อีนุยากิอ่าอีอีนุยากิ
อีอีอินุยากิ
อ่ามามามา
อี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 
นี่ไม่มีอย่างอื่นมาเลย
แล้วถ้าเกิดไม่ได้ไปงานตลาดเชิญยิ้มเนี่ยมีหน้าร้านไหมคะปกติ
จริงๆ
ออกบูธอย่างเดียว
ใช่ค่ะเป็นออกอีเวนต์อย่างเดียวแต่ว่าก่อนหน้านี้คือขายอยู่ที่หัวหินค่ะอยู่อยู่โต้รุ่งหัวหิน
อ๋อโต้รุ่งหัวหิน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อแต่ตอนนี้ถ้าเกิดมางานตลาดเชิญยิ้มก็สามารถเจอร้าน
ที่เชิญยิ้ม
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวอนาคตน่าจะอีกประมาณเดือนกว่าๆไม่ถึงสองเดือนเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีน้องแมวเข้ามาด้วย
หน้าใหม่เหรอ
ใช่
หน้าแมว
ใช่ค่ะ
กำลังนำเข้าเครื่องเข้ามาเหมือนกัน
ใช่ค่ะกำลังกำลังผลิตเครื่องอยู่
อ๋อแล้วไส้ก็จะเป็นแต่คาวหวานแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่
แค่เปลี่ยนรูปหน้าอีสายถ่ายรูปชอบนะ
น่ารักมาก
น่ารักน่ารัก
ทาสทาสแมวเยอะ
ทาสแมวเยอะใช่ถ่ายรูปได้ได้ยอดวิวด้วย
ใช่
ลูกค้าก็จะถามว่าแบบว่าไม่แบบพอแบบมีน้องหมาไม่มีน้องแมวเหรออะไรเงี้ยค่ะ
แล้วมันมันจะมีผลกระทบกับชื่อร้านไหมพี่หยา
เออแล้วชื่อร้าน
เปลี่ยนค่ะอาจจะเพิ่มเข้าไปเพราะว่าอาจจะเป็นอินุเนโกะยากิเพราะว่าเนโกะแปลว่าแมว
อ๋อจะบอกว่าอร่อยจริงๆนะคะกรอบนอกนุ่มในและไส้ให้เยอะไส้ทะลักมากๆเลยอ่ะฝากร้านหน่อยค่ะ
ค่ะก็คืออาจะออกตามงานอีเวนต์ทั่วไปนะคะแล้วก็พวกงานแฟร์แล้วก็ถ้าเกิดว่าหน้าร้านก็คือจะอยู่ที่โต้รุ่งหัวหินค่ะ
ค่ะไส้มีไส้อะไรบ้างล่ะคะ
ไส้ตอนไส้ตอนนี้นะคะก็จะมีถ้าเป็นของหวานนะคะก็จะมีไส้ครีมค่ะช็อกโกแลตนูเทลล่าถั่วแดงมันม่วงค่ะหมูหยองมายองเนสสตรอเบอรี่จริงๆมีเป็นเป็นสิบเลย
เยอะเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ไส้แล้วก็อนาคตนี่น่าจะอีกประมาณสักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์จะมีไส้ขาวมาก็จะมีแฮมชีสค่ะแล้วก็มีข้าวโพดชีสมีอะไรนะ ปูอัดอะค่ะปูอัดปูอัดมายองเนสใช่ค่ะ
อะไรอะไรอะไร
หมากัด
หมากัดโอ้ยหมาปลอม
เอาครับ
เออเอาไปก็ได้ชิ้นละ
ชิ้นละสี่สิบเก้าบาท
สี่สิบเก้าบาทไปอุดหนุนกันได้นะคะอินุยากิจ้า
ขอบคุณครับ
ฝากโปรโมทเลยนะงานตลาดเชิญยิ้มเชิญอร่อยนะคะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนไปกันเลยที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนอกจากที่เชียงใหม่แอร์พอร์ตแล้วไปที่ไหนอีกครับ
วันที่ เก้า ถึง สิบห้า กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจอกันที่เซ็นทรัลนครสวรรค์ครับ
ยังไม่หมดนะยังไปต่อกันที่
สิบแปดถึงยี่สิบสี่ กันยายนที่เซ็นทรัลอุดรธานี
และวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมถึง สี่ พฤศจิกายนนะครับที่เซ็นทรัลโคราชครับ
ครับผมวันที่ หกถึง สิบสอง พฤศจิกายนนะครับที่เซ็นทรัลเวสเกตครับ
และต่อกันด้วยวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะจ๊ะที่เซ็นทรัลจันทบุรีค่ะ
นี่แค่โปรแกรมแค่ปีนี้เท่านั้นนะครับปีหน้ายังมีแน่นกว่านี้อีกเยอะแล้วครับท่านใดที่สนใจไปทานอาหารอร่อยกับเราที่เชิญยิ้มเชิญอร่อยที่เซ็นทรัลตามที่เราวางแผนไว้เลยครับ
ถูกต้องแล้วค่ะนอกจากจะเป็นมหกรรมอาหารนั้นยังเป็นมหกรรมความบันเทิงครบรูปแบบเลยแล้วพวกเราทุกคนก็จะไปเจอกันด้วยทุกๆร้านด้วยนะคะ
ครับ
อ้าวเชิญยิ้มเชิญอร่อยหมดเวลาลงแล้วนะจ๊ะเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไปเลยป่ะจ้ะจ้ะ
โอ้ยไม่ไม่ได้เรื่องเลยคนเดียวเลยนะจำไว้เลยนะเดี๋ยวภาษานะเดี๋ยวดูนะอ้าวเธอเกาหลี
안녕하세요
เก่งมากอ่าปากัวนิวกินีใช่แกใช่โอ้ยสอนไม่รู้จักจำ
โอ้โหจำไม่ได้หรอก
เพตาจะคุยจำสิจำเวลาสอนอ่ะอ่าเธอเอาภาษาฝรั่งเศส
กองแกงไก่กอง
โว้ยอันนั้นเวียดนามลูกแล้วไม่ใช่ทักทายด้วยนับเลขด้วยอันนั้นน่ะฝรั่งเศส